อ่าครับผมชื่อเฉลิมพลทัศมากรนะครับ ชื่อเล่นชื่อตาย อายุปัจจุบันก็ สี่สิบเอ็ด ปีครับ จบปริญญาตรีจากสถาบันราชภัฏลำไพพรรณีจันทบุรีนะครับ เมื่อก่อนเคยเป็นพนักงานบริษัทเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วก็ลาออกมาทำสวนเนี่ย ประมาณพอปีพศสองห้าห้าเก้าจนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สามสี่ ปีแล้วที่กลับมาทำสวน คือเริ่มจาก เริ่มเบื่อชีวิตการทำงาน บวกกับอยากกลับมาดูพ่อกับแม่ เพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจลาออกมาแล้วก็ลงมาทำสวนซึ่ง ก่อนหน้านี้พ่อเขาทำสวนอยู่แล้วเป็นสวนผลไม้สวนทุเรียนสวนยางพาราอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราก็มาลงมาช่วย ทีนี้ในส่วนที่เราลงมาช่วยเนี่ย มันก็เป็นเขาเรียกว่าไง การทำเกษตรของคนสองรุ่นแล้วกัน ระหว่างรุ่นรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่นะครับ ก็เป็นการบวกกันระหว่าง ประสบการณ์ กับระบบการบริหารจัดการหรือแนวคิดใหม่ๆที่มาใช้ควบคู่กัน โดยของผมเนี่ยจะเน้นหนักไปเรื่องของ ของระบบการบริหารจัดการสวนมากกว่า แล้วก็ ทำทุกอย่างเพื่อตอบสนองความขี้เกียจของตัวเราเองนะครับ หรือสุดท้ายก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าเกษตรไลฟ์สไตล์ มันเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว โดยที่เราจะทำอะไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเรา แต่ส่วนใหญ่ที่คิดเนี่ยมันจะมาจากปัญหาและอุปสรรคของการทำสวน ซึ่งเราไม่อยากจะใช้แรงงาน เราต้องการลด เวลา ลดคน คือเอาง่ายๆครับเพื่อให้ทำงานง่ายขึ้นให้ทำสวนเนี่ยมันมีความสนุกมีความอยากที่จะทำมากขึ้น ไม่ใช่ทำเหมือนสมัยก่อนแบกจอบไปขุดดินไปคือใช้แรงเป็นหลักอะไรอย่างนั้นมันมันมันจะทำให้ มองว่าเฮ้ยทำสวนมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบาก ก็เลยได้มาเป็นการทำสวนในฉบับของตัวเองนะปัจจุบันนี้นะครับ มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนว่าอยากจะทำสวนยังไงแบบไหน บวกกับ การทำสวนของเราเนี่ย ซึ่งพื้นที่บนเกาะช้างเนี่ยโดยบริบทของเขาเนี่ย โอเคอาชีพการทำเกษตรเนี่ยมันเป็นอาชีพดั้งเดิมตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษอยู่แล้ว เกษตรประมง แต่มันก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาคือมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพราะนั้นสิ่งที่เราตั้งเป้าหรือหรือตั้งโจทย์ไว้เลยว่า ทำยังไงถึงจะเอาเกษตรไปบวกกับเรื่องของการท่องเที่ยวได้ดีที่สุด แล้วสร้างมูลค่าตัวสินค้าเกษตรยังไง ซึ่งพื้นที่คนบนเกาะช้างเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ไม่ได้มีพื้นที่แบบเยอะขนาดหลัก ห้าสิบร้อยไร่อะไรขึ้นไปนะครับเต็มที่ก็อยู่ประมาณสิบไร่ยี่สิบไร่บวกลบไม่เกินนี้ครับอยู่ประมาณนี้พื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดน้อยแต่แต่แต่พื้นที่มันมีมูลค่าของมัน ครับ ก็เลยกะว่าเอ้ยทำยังไงถึงจะ สร้างมูลค่าในการทำ อาชีพเกษตรเนี่ยหรือทำสวนเนี่ยให้เกิดมูลค่าซึ่งไปบวกกับเรื่องของการท่องเที่ยวตัวเนี้ยมันน่าจะช่วยตอบโจทย์เราได้ มันก็เลยเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ทำทุกวันนี้ว่า ทำเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เราเป็นศูนย์เรียนรู้ คนมาศึกษาเรียนรู้ เราก็จะมีที่พักให้ซึ่งเราเปิดเป็นโฮมสเตย์เป็นที่พักมีทั้งแบบรวมแบบนอนเดี่ยวเป็นแอร์ก็มีนะครับหรือจะเป็นแบบธรรมดา แล้วก็จะมีร้านค้าหน้าสวนไว้จำหน่ายผลผลิตภายในสวนของเราเองอย่างเงี้ยครับ หลักๆก็จะประมาณนี้มันก็จะครบลูปของมัน กินพัก ศึกษาเที่ยวอยู่ในที่เดียวกันอย่างอะไรประมาณนี้ครับ คือสวนของเราได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี ครับก็คือเกษตรปลอดภัยแต่เทรนด์ของเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย หรือของโลกเนี่ยเขาจะมองไปที่ เกษตรอินทรีย์ถ้าเป็นส่วนใหญ่อินทรีย์หรือไม่อินทรีย์ผมว่ามันอยู่ที่ใจของคนผลิตนะ แต่ถามว่าอย่างของผมผมทำ จี เอ พี เนี่ยผม ถามว่ามันปลอดภัยไหมมันก็ปลอดภัยนะ คือเราต้องมองว่า เราตัวเราต้องปลอดภัยเองก่อนไง ก่อนที่จะไปมองถึงคนอื่นอ่ะ แต่ถ้าตัวเองยังไม่ปลอดภัยอ่ะแล้วคุณจะไปมองคนอื่นปลอดภัยเฮ้ยผมว่ามันไม่ make sense นะ ถูกปะ แต่ว่าถ้าคุณมองเฮ้ยคุณปลอดภัยอ่ะผมมองยังไงคนอื่นเขาก็ปลอดภัย เพราะนั้นคำว่าอินทรีย์หรือเกษตรปลอดภัยหรือ จี เอ พี ก็แล้วแต่เนี่ยผมมองว่าเฮ้ยยังไงอ่ะสุดท้ายแล้ว คนผลิตปลอดภัย แล้วก็ผู้บริโภคปลอดภัยผมว่าเฮ้ย มันก็วินวินทั้งคู่นะ ผมว่ามันก็ happy อ่ะ มันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนอีกอะเหมือนอย่างพ่อผมเคยบอกว่า ทำเกษตรเนี่ย เขาจะใช้แค่คำแค่ว่า คนกินปลอดพิษผู้ผลิตปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อมแค่นี้ จบละ คือมันเกื้อกูลกันได้ทั้งหมดแค่นั้นเอง เพราะนั้นผมก็จะทำตามหลักที่พ่อผมเคยพูดไว้ลักษณะแบบเนี้ย คุณอยากเป็น เกษตรกรอาชีพ หรืออาชีพเกษตรกรคุณก็เลือกเอา เอ่อการตลาดปัจจุบันที่สวนเราทำเนี่ยสมัยก่อนเลยคือพ่อค้าตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มองในเชิงธุรกิจมันคือความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ปัจจุบันที่ลงมาทำคือแบ่งสัดส่วนเป็น ยี่สิบห้า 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 หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้เพื่อลดความเสี่ยงของ ราคาสินค้า การที่เราแบ่ง ยี่สิบห้า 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 นั่นคือ หนึ่ง โอเคพ่อค้ายังขายได้เราไม่ตัดวงจรพ่อค้านะ ยังให้เขาขายได้มารับได้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งขายหน้าร้าน ที่เรามีอยู่แล้ว ซึ่งขายให้กับนักท่องเที่ยว อีกส่วนหนึ่งขายออนไลน์ อีกส่วนหนึ่ง ที่พ่อเขาทำไว้ในนามของกลุ่มแปลงใหญ่อันนั้นคือทำ เอ็ม โอ ยู รวมกับ Top Supermarket แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็เนื่องจากเราเป็นมีมีที่พักมีอะไรอยู่แล้วเราก็เปิดเป็นแพ็กเกจแบบ ที่พัก พร้อม ผลผลิตเกษตรอย่างกรณีเช่นวันเดย์วันทุเรียนอย่างเงี้ยช่วงนาทุเรียนอย่างเงี้ยครับ คือมาพักของผมหนึ่งคืนเนี่ยคุณรับไปเลยทุเรียนหนึ่งลูก คืออารมณ์ประมาณนี้เป็นแพ็กเกจเป็นหรือเปิดเป็นแบบอย่างที่บอกว่าเป็นเป็นบุฟเฟ่ แต่เป็นจัดเป็นชุดๆให้อย่างเงี้ยครับเพื่อ ต้อนรับนักท่องเที่ยวเพราะว่ากระแสตอนนี้ของทุเรียน เกาะช้างมันกำลังมาบวกกับ ตอนนี้ จี ไอ ลงประกาศละ คาดว่า ไม่เกินฤดูการผลิตเนี้ย คาดว่าน่าจะได้ รับรองเป็น สินค้า จี ไอ ของจังหวัดตราดชะนีเกาะช้าง หลักๆจริงๆมันผสมผสานหมดทุกอย่างนะมีหลากหลาย แต่ หลักๆมันก็จะเป็นทุเรียนสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันก็จะเป็นเงาะมังคุด ลองกองชมพู่ลำไย กล้วยก็ก็คือหลากหลายมะยงชิดมีอะไรพวกนี้หลากหลาย แต่ว่าหลักมันจริงๆคือทุเรียนเพราะมันเป็นสวนทุเรียนเก่าเป็นหลัก ซึ่งทุเรียนที่สวนเนี่ย มันก็จะประกอบด้วยมีสายพันธุ์ดั้งเดิมเลยคือชะนี อันนี้ที่ปลูกมา สี่ห้าสิบ ปีแล้ว อันนี้ครับก็คือชะนีแล้วก็จะมีหมอนทอง มีพวงมณี มี กระดุม ก้านยาว แล้วที่เป็นไฮไลท์เพราะว่าของ คือพ่อเขาเป็นคนชอบ ชอบปลูก ปลูกพืชที่แบบแปลกๆอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะเพราะนั้นเขาก็เลยทำแบบหนึ่งต้นทุเรียนหนึ่งต้นมีอยู่ประมาณสามสายพันธุ์หรือสี่สายพันธุ์ อย่างต้นหนึ่งเนี่ย อาจจะมีทั้งชะนี พวงมณีก้านยาวหมอนทอง อยู่ในต้นเดียวกันอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้เราเรียกว่าทุเรียนแฟนซี ทำสวนผมว่ามันมันหลักๆมันก็มีแค่องค์ประกอบใหญ่ๆมันก็มีแค่สองสามอย่างนั่นแหละ เราจะเป็นเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องอากาศ ใช่ปะแล้วก็พวกระบบการจัดการศัตรูพืชอะไรพวกนี้ ส่วนในเรื่องของ การจัดการบริหารจัดการสวน เรามีอะไรเข้ามาใช้เพื่อตอบสนองความขี้เกียจอย่างที่ผมบอกไว้เบื้องต้นอย่างเช่น เมื่อก่อนเราต้องไปเดินเปิดปิดน้ำแต่ละล็อก สิบล็อกก็สิบ สิบครั้ง บวกเปิดปิดครั้งละ ก็ล็อกละสองครั้งก็ยี่สิบรอบ แล้วก็ต้อง ล็อกหนึ่งสมมุติสามสิบนาที ก็ต้องคอยดูเวลาตลอดเลยเมื่อไหร่แม่งจะสามสิบวะ บางทีเกิน บางทียังไม่ถึงมันเลยทำให้เราจะไปทำงานอีกอย่างหนึ่งค่อนข้างจะภาวะพะวง บวกกับเราขี้เกียจด้วยแหละ ก็เลยมาเป็นระบบน้ำที่ใช้รถผ่านโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชันเอา ก็คือเป็น Smart ไอ โอ ที ไปตัวนี้ครับ ทีนี้ ไอตัวระบบเนี้ยมันดีตรงที่ว่า เราอยู่ในพื้นที่ไหนบนโลกเนี้ย ขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถสั่งรดน้ำที่สวนเราได้ แล้วก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดของมันได้ หรือจะให้มันทำงานช่วงเวลาไหนลวดตั้งล่วงหน้าไว้ก็ได้แล้วแต่เรา ซึ่งมันต่างจากการระบบแบบ timer timer นั่นคือฝนตกแดดออกมันจะตั้งมันจะลดตามที่เราตั้งเวลาไว้ตลอด แต่อันนี้โทรศัพท์มันจะทำตามที่เราต้องการอยากให้ทำแค่นั้นเอง แล้วก็ ซึ่งปัจจุบันระบบน้ำเนี่ย ผมเอาไปผูกกับเรื่องของการให้ปุ๋ยทางน้ำด้วย พอขี้เกียจมาหว่านปุ๋ย ก็เอาปุ๋ยละลายน้ำใส่ถังแล้วก็ปล่อยมันกับระบบน้ำไปเลยก็จบแล้วพืชเขาได้กินตรงด้วย ครับ ระบบพวกนี้ก็ทดลองใช้ไม่ใช่ทดลองก่อนหน้านั้นมันทดลองมาอยู่แล้วล่ะแต่ว่าที่ใช้แบบจริงๆจังๆเลยก็อยู่ประมาณสักสองปี ปีนี้เข้าก้าวเข้าสู่ปีที่สามที่ใช้กับระบบนี้ แล้วก็จะเป็นตัวให้สารชีวพันธุ์ เอ่อคือสวนเนี่ยจะใช้ผสมผสานระหว่างเคมีกับ อินทรีย์ใช้ผสมกัน เพราะฉะนั้นบางทีบางครั้งเราอาจจะใช้การพ่นสารชีวพันธุ์แต่การพ่นสารชีวพันธุ์เนี่ย มันจะพ่นค่อนข้างที สองถึงสาม วันต้องพ่นครั้ง สองถึงสาม วันหรือบางทีวันต่อวันเลยก็ ก็ซ้ำไปนะครับสำหรับสารชีวพันธุ์อ่ะมันไม่เหมือนเคมีที่ประมาณหนึ่งอาทิตย์พ่นหนึ่งครั้ง เพราะนั้นน่ะถ้าเราจะต้องมาพ่นเนี่ยเดี๋ยวพ่นเดี๋ยวพ่นเดี๋ยวพ่นเนี่ย โห ผลงานก็ไม่มี บวกกับขี้เกียจก็ขี้เกียจ เราก็เลยต้องมีระบบเขาเรียกว่า semi-auto เป็นระบบ ระบบพ่นหมอกติดไว้บนต้นทุเรียนแล้วเราก็ปล่อยสารชีวพันธุ์ไปกับระบบพ่นหมอกไปเลย ซึ่ง อันเนี้ยมันได้ไอเดียมาจาก พอเขาไปกิน อาหารร้านหนึ่งแล้วเขาเจอ เขาจะปล่อยหมอกเหมือนคาเฟ่ร้านคาเฟ่นะ จะปล่อยหมอกแล้วมันจะมีต้นไม้มีอะไรเฮ้ยมันรู้สึกชุ่มชื้นมันสบายมันเย็น เขาก็บอกเฮ้ยเขาอยากได้มั้งอ่ะ ก็เลยแบบเออเราก็ลองมาคิดนะสมมุติถ้าเราไปติดทุเรียนเนี่ย มันจะ work ป่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาทดลองสักต้นสองต้นก่อนเฮ้ยมันโอเคเอาได้เอาได้ทีนี้ก็เลยลงเลย คือ พี่จะบอกนะหลายๆคนอ่ะ ถ้าเรามองปัญหาให้มันเป็น ให้มันเป็นแบบ เราสู้กับมันอ่ะให้มันเป็นจุดผลักดันที่ทำให้เรามันจะเกิดการพัฒนา แต่เราอย่ามองปัญหาว่าโหย สมมุติว่าคนอยากจะทำระบบน้ำเราเคยเคยไปบรรยายอย่างเงี้ยระบบน้ำแบบอย่างเงี้ยสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ย แล้วถ้าหัวตันล่ะ จะทำงาน แล้วอย่างนี้ไม่ต้องไปนี่โอ้ถ้าคุณมีแต่ปัญหาคุณไม่ต้องทำแล้วคุณก็ใช้กับระบบเดิมๆไปอีกยี่สิบปีร้อยปีนั่นเรื่องของคุณ สุดท้ายคุณก็ไม่เกิดการพัฒนาหรอก เพราะนั้นถ้ามันมีปัญหาเฮ้ยมันเกิดจากอะไรแล้วเราค่อยๆแก้ไป ผมเชื่อว่าสุดท้ายแม่ง complete เองอ่ะ อืม แต่ถ้าคุณยังยังคิดว่าปัญหามันคือโหปัญหาโลกแตกนะคุณก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่คุณจะไม่ไปไหนเลย ส่วนเรื่องของผมจะเน้นหลักๆเลยผมจะเน้น เน้นเรื่องการบริหารจัดการน้ำเป็นหลักเลย เพราะว่า พื้นที่บนเกาะช้างเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยพอเขาใช้ น้ำจาก ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วใช้จากน้ำตก กับมีน้ำน้ำบ่อเขาเรียกบ่อผิวดินนะที่เขาขุดไว้ มันมีอยู่ปีหนึ่งที่มันแล้งมากๆแล้งคือเกาะช้างไม่เคยแล้งขนาดนี้ด้วยสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนไปหมดเลย แล้วการตื้นเขินของคลองของอะไรพวกนี้ ทำให้เวลาฝนฝนปริมาณน้ำฝนโอเคมันก็ยังเยอะอยู่แต่การที่มันจะกักเก็บน้ำได้มันไม่มี มันมาเท่าไหร่มันไหลลงทะเลมันเลย ซึ่งสมัยก่อนพี่เด็กๆอ่ะมันยังมีแอ่งมีอะไรสามารถกักเก็บชะลอทำให้น้ำอ่ะมัน มันยืดระยะเวลาในการแห้งลงไปได้แต่ปัจจุบันไม่ใช่ มันเลยทำให้เราก็เราก็เริ่มจะมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำ ก็เลยมาทำตัวเขาเรียกว่าบ่อสต็อกน้ำไว้ข้างบนซึ่งเป็นสวนยางเก่าพี่พี่เอายางออกแล้วมันเป็นสวนทุเรียนใหม่ด้วยเราทำสวนทุเรียนใหม่ตรงนั้นด้วยก็เลยทำบ่อแต่บ่อนั้นน่ะ ขุดไว้เนี่ยคือมันไม่สามารถเก็บน้ำได้เลย เราก็เลยต้องปูผ้ายางหรือผ้าใบ แล้วน้ำ จากเมื่อก่อนเราใช้น้ำตกอย่างเดียว แล้วเราใช้ตรงเราไม่มีการสต็อก ปัจจุบันเราก็เลยมามาคิดวิเคราะห์ ว่าเฮ้ย เราจะทำยังไงเพื่อให้มันมีระบบสต็อกน้ำมีระบบการบริหารจัดการน้ำมีข้อมูลเอาสามารถเอามาวิเคราะห์ได้อะไรเงี้ย แล้วแหล่งน้ำดิบมาจากไหนบ้างเราจะมีแผนสองยังไงก็เลยเป็นว่าเออโอเคน้ำตกมาใช้ปกติ บวกกับน้ำบ่อมาต่อมาจอยกัน มีวาล์วแบ่งชัดเจน เราจะใช้แผนหนึ่งคือใช้น้ำตกปกติ แผนสองคือถ้าน้ำตกเนี่ยแหล่งน้ำดิบไม่พอเราใช้น้ำบ่อปั๊มมา ในขณะที่ปั๊มมาปุ๊บเนี่ย น้ำแหล่งน้ำตกน้ำดิบมันเริ่มพอปุ๊บเราก็จะหมดน้ำบ่อแต่ทั้งหมดทั้งสองอันนี้มันจะต้องมาผ่านมิเตอร์เพื่อเก็บ ปริมาณการใช้น้ำเก็บข้อมูลในแต่ละเดือน ก่อนที่จะมาเข้าบ่อสต็อก แล้วจากบ่อสต็อกถึงจะมาใช้ในส่วนทั้งหมด เพราะฉะนั้นพี่จะมีข้อมูลในเรื่องของปริมาณการใช้น้ำในแต่ละเดือนมาใช้กี่ลูกบาศก์เมตรกี่ลูกบาศก์เมตรกี่ลูกบาศก์เมตร คือเมื่อก่อนน่ะ สวนเนี้ยอย่างของพ่อเนี่ย เป็นสิบล็อกนะ สิบล็อก คือพี่เปิดไม่ถูกอะ ล็อกไหนล็อกไหนไม่รู้อะ พอพอพี่บอกว่าเฮ้ย เปลี่ยนไหมพ่อเอาระบบนี้มาใช้ พ่อพี่ก็แล้วแต่มึงอะ อ้าวแล้วแต่มึงปุ๊บพี่ก็เลยตัดทิ้งเกลี้ยงเลย แล้วก็วางระบบใหม่เพื่อ support กับ ระบบที่เราต้องการ แล้วมัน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 มีอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่พี่ใช้อยู่เพิ่งทดลองใช้เมื่อปีที่แล้วนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะพี่ เพราะว่าพี่ขายออนไลน์แต่ไง แล้วปีที่แล้วเราเริ่มขายร่วมกับ contact กับ ยี่สิบสี่ Shopping ให้เขาขายให้เรา เพราะนั้นข้อมูลที่เขาที่เขาต้องการเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้อง fix เป๊ะหรือ vary มันก็คงบวกลบไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย เพราะนั้นวันที่ตัดทุเรียนเนี่ยวันเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะต้องค่อนข้างเป็น schedule ให้เขาได้ มันก็เลย ซึ่งปกติพี่ก็ทำอยู่แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าตารางการคำนวณการเก็บเกี่ยว มันก็จะใช้ตาราง Excel นี่แหละ แล้วก็เราก็วันดอกบานซึ่งทุเรียนของพี่ในสวนแต่ละต้นมันจะมีรหัสต้นมี location เราก็ลงว่า ดอกบานวันนี้ พอเราไปกรอกใน Excel อ่ะมันคำนวณผูกสูตรเราผูกสูตรไว้แล้วไงมันคำนวณให้เราเลยว่าจะไปตัดได้วันไหน แล้วเราก็มา pivot เอา มันก็จะรู้เลยวันที่นี้ตัดได้เท่านี้วันที่นี้ตัดได้เท่านี้วันที่นี้ตัดได้เท่านี้ลูกอะไรเงี้ยเราสามารถวางแผนเรื่องการตลาดได้ แต่เมื่อก่อนนะมันต้องเดินจด แต่ละต้นแต่ละต้น พอมันแบบแล้วอย่างทุเรียนหนึ่งต้นบางทีมันเป็นสามรุ่นถูกปะ เออเราก็ต้องมาผูกทำเขาเรียกทำสีอะ visual control อะเออไม่งั้นเราจะตัดไม่ถูกถูกปะเพราะเราดูทุเรียนไม่เป็นด้วย โหมันหลายรอบอะขี้เกียจก็เลยปีแล้วเลยมานั่งกลับไปบ้านนะแล้วนึกทำไงกูถึงจะโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วตอบโจทย์มันหมด ก็เลยได้ไอเดียมา เฮ้ยถ้าสมมุติทุเรียนมี คิว อาร์ code ในแต่ละต้นนะ แล้วเราสแกนเข้าไปปุ๊บ มันเข้าไปที่ ข้อมูลทุกอย่างมันเก็บไปที่ Google Sheet ล่ะ แล้วมันในตารางนั้นเราสร้างแพลตฟอร์มการคำนวณไว้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บอย่างเงี้ยพร้อมมีรูปถ่ายแนบด้วย
ขายได้เลย
เออใช่มันก็ตอบโจทย์กว่าเลยปีแล้วเลยลองทดลองพอดอกบานปุ๊บเราเดินปุ๊บสแกน คิว อาร์ code ปั๊บมันจะถามว่ารหัส number ต้นเนี้ยถูกไหม ถ้าใช่เราก็ติ๊กว่าใช่มันก็คือ Google Form มาแหละ แล้วมันก็ถามว่าพันธุ์ทุเรียนต้นเนี้ยมันพันธุ์ทุเรียนพันธุ์อะไร ถ้าเพราะบางทีต้นหนึ่งของพี่พี่บอกว่ามีสามสายพันธุ์ใช่ปะเออเราก็บอกว่าพันธุ์ชะนี เพราะพวกนี้มันจะมีผลต่อการคำนวณสูตรไงถ้าเราใส่ผิดคำนวณสูตรมันก็วันที่จะตัดก็เก็บเกี่ยวก็ผิดไปเลย อ่าเราใส่พันธุ์ชะนีปุ๊บเสร็จแล้วมันก็ ให้ถ่ายรูปเพื่ออัปโหลดเราก็ถ่ายรูปปุ๊บแล้วเราอัปโหลดข้อมูลทั้งหมดจะถูกวิ่งเก็บไปที่ Google Sheet หมดเลย พอเวลาเรามาพายวัดดูปุ๊บเราก็จะรู้ว่าวันไหนตัดอะไร แล้วกิ่งไหนวะที่มันเป็นรุ่นแรกอะ เราก็ดูจากรูปที่เราถ่ายที่มันอัปโหลดไว้ในไฟล์
อืม
เพราะนั้นโทรศัพท์หนึ่งเครื่องจบตอบโจทย์
เท่ากับว่าตอนแรกเราจะต้องดูละเอียดเลยในครั้งแรกครั้งเดียว
ใช่
เพื่อที่เก็บข้อมูล
ใช่ คือด้วยว่าที่เกาะช้างจริงๆมันก็เที่ยวได้ทั้งปีนะ ถ้าคน ไม่คิดอะไรมากแต่ส่วนใหญ่ช่วงที่ นักท่องเที่ยวจะเยอะเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นช่วง high season ก็ตั้งแต่ประมาณพฤศจิกาไปครับโดยเฉพาะช่วงหน้าทุเรียนเนี่ยคนจะเยอะหน้าร้อนนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวที่สวนเราก็เปิดให้ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมนะ แล้วก็มีที่พักให้ แล้วก็มี สำหรับกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปคณะตั้งแต่ห้าคนสิบคนแต่ไม่เกินสักยี่สิบคนเนี่ยก็สามารถติดต่อเราได้นะถ้าสมมติใครอยากจะกินในลักษณะของ คล้ายๆเหมือนบุฟเฟ่จะว่าคล้ายๆนะคล้ายๆเหมือนบุฟเฟ่เพราะเราไม่ได้ทำแบบบุฟเฟ่แบบไม่อั้นอย่างนั้นนะแต่เราจะจัดเป็นชุดๆให้ ตอนหนึ่งคนหัวละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทอย่างเงี้ยก็จะมีทุเรียนมีเงาะมีมังคุดแล้วแต่ช่วงนั้นว่ามันจะแต่ไฮไลท์จริงๆมันคือทุเรียนเกาะช้างทุเรียนกลางทะเลของเรานี่แหละ ช่องทางการติดต่อสื่อสารก็อย่างเบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง สอง หก สาม สี่ หก นะครับ หรือจะ โซเชียลมีเดีย ก็จะมีทั้งเพจ Facebook สวนสมโภชเกาะช้าง ไอ จี ก็จะเป็นชื่อ ไอ จี สมโภช underscore garden นะครับแล้วก็ YouTube ก็ชื่อสวนสมโภชเกาะช้าง ไลน์ก็จะเป็นสวนสมโภชเกาะช้างเหมือนกันครับ